ช่วงนี้ ห้ามกระพริบตาทีเดียวครับ เพราะว่า เป็นช่วงที่ วิกฤต คาบสมุทรเกาหลีเข้าสู่จุดที่อ่อนไหวมากๆครับ ฉะนั้นช่วงนี้เกาะติดวิกฤตเกาหลีเหนือกับผมทาง Facebook Live หรือทางคอลัมน์กาแฟดำในกรุงเทพธุรกิจ และก็สื่ออื่นๆในเครือเนชั่นครับจะต้องจับกันทุกฝีก้าวทีเดียว เพราะว่าจากนี้ไปทุกความเคลื่อนไหวเนี่ยจะนำไปสู่การยุติด้วยการเจรจาการทูตหรือว่าจะไปสู่สงครามตัดสินกันในช่วงระยะอันใกล้นี้แหละครับ เพราะว่าตัวละครสำคัญสำคัญได้ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนแล้วครับล่าสุดนี่วลาดิเมียร์ปูติน ของรัสเซียนี่ออกมาอย่างไม่เกรงใจสหรัฐ และประกาศประโยคล่าสุดนี่มีความหมายมากนะครับ ปูตินบอกอย่างนี้ครับ บอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ย ยอมกินหญ้า มากกว่าที่จะยอมยกเลิกการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ยอมกินหญ้าเลยนะครับ ปูตินพูดนี่เป็นการเข้าข้างคิมจองอึนอย่างชัดเจน เพราะเข้าใจจิตวิทยาของคิมน้อย แน่นอนขณะเดียวกันนี่ปูตินก็จับมือกับสีจิ้นผิงของจีนประณามการที่เกาหลีเหนือทดลองอาวุธนิวเคลียร์ สองผู้ยิ่งใหญ่คือผู้นำจีนและรัสเซียเนี่ยประกาศชัดเจนว่าช่องแคบ คาบสมุทรเกาหลีจะต้องปลอดอาวุธนิวเคลียร์ แน่นอนว่า ทั้งสองคนนี่บอกกล่าวกับคิมน้อยเลยว่าไม่เอานะ แต่ขณะเดียวกันปูตินก็ชี้ไปที่โดนัลด์ทรัมป์ครับบอกว่า สิ่งที่คุณพยายามจะทำเนี่ยมันไม่ได้มีทางป้องกันสงครามเลยนะ ตรงกันข้ามถ้าคุณบอกว่าจะคว่ำบาตรเพิ่มเติมลงโทษเกาหลีเหนือเพิ่มเติม ประเทศไหนที่จะค้ากับเกาหลีเหนือนี่อเมริกาจะตัดความสัมพันธ์ตัดการติดต่อเลยเนี่ยคุณยิ่งจะนำไปสู่ภาวะของการเผชิญหน้าซึ่งอาจจะนำไปสู่การล่มสลาย ไม่ใช่เพียงเกาหลีเหนือครับแต่จะเป็นหายนะระดับโลก ปูตินใช้คำว่า global catastrophe global catastrophe แปลว่าเป็นหายนะระดับโลกทีเดียวครับ ปูตินพูดที่เมืองเซี่ยเหมินซึ่งเป็นที่ประชุมสุดยอดของ บริกส์ บริกส์ นี่ ก็คือบราซิล รัสเซีย อินเดียจีนและแอฟริกาใต้ประชุมกันที่เซี่ยเหมินของจีนทางใต้นี่แหละครับ แต่ว่าโอกาสนี้แหละเป็นโอกาสที่สีจิ้นผิงกับปูตินจับมือประกาศให้โลกรู้ว่ามีแนวคิดจุดยืนเกี่ยวกับเกาหลีเหนืออย่างไร แล้วก็ชัดเจนเช่นกันนะครับว่าปูตินนี่เปิดแถลงข่าวที่เซี่ยเหมินด้วยหัวข้อเกาหลีเหนือเป็นหลักเลยครับ ประโยคที่บอกว่าเกาหลีเหนือยอมกินหญ้า แปลว่าอะไรครับแปลว่ากดดันเกาหลีเหนือไม่ค้าขายห้ามส่งถ่านหินห้ามส่งเหล็กห้ามส่งอาหารทะเลออกยากจนไม่มีข้าวกิน อเมริกาหวังว่าจะทำให้เกาหลีเหนือต้องคุกเข่ายอม แต่ว่า ปูตินบอกว่าไม่มีทาง ปูตินบอกว่า โดนัลด์ทรัมป์ไม่เข้าใจ จิตวิทยาวิธีคิดของเกาหลีเหนือโดยเฉพาะคิมจองนำ อายุสามสิบสาม ผู้นำหนุ่มแน่นคนนี้ของเกาหลีเหนือ เพราะเขามองว่าการมีอาวุธนิวเคลียร์นั่นแหละเป็นวิธีการที่จะปกป้องเกาหลีเหนือได้ทางเดียวเท่านั้นทางอื่นไม่มี แต่ว่าปูตินก็ไม่ใช่ว่าจะกระโดดเข้าข้างไปอุ้มคิมจองอึนทั้งหมดเลยทีเดียวครับ เตือนคิมจองอึนด้วย ว่าคุณจำเรื่องอิรักได้ใช่ไหม คุณจำได้ใช่ไหมว่าซัดดัมฮุสเซนผู้นำอิรักนั้นถูกถล่มและท้ายสุดถูกสังหารใช่ไหม รู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะว่าอเมริกาตอนนั้นกล่าวหาว่าซัดดัมฮุสเซนมีอาวุธทำลายล้างมหาศาลหรือว่าอาวุธทำลายล้างสูงที่เรียกว่า เป็น weapon of mass destruction ทั้งๆที่เอาเข้าจริงๆซัดดัมไม่มี อิรักไม่มีแต่อเมริกาและอังกฤษกล่าวหาจนคนเชื่อแล้วส่งทหารเข้าไปบุกยึดอิรักท้ายที่สุดจัดการสังหาร ซัดดัมฮุสเซน รัสเซียพูดปูตินพูดเองเลยนะครับวันนี้พูดสองอย่างพูดอย่างหนึ่งเตือนเกาหลีเหนืออีกอย่างหนึ่งเตือนทรัมป์ เตือนเกาหลีเหนือว่าอย่าลืมนะว่าเราไม่ต้องการเห็นคาบสมุทรเกาหลีมีนิวเคลียร์แปลว่าที่คุณทดลองนิวเคลียร์นั่นน่ะทั้งจีนทั้งรัสเซียไม่เอาด้วยนะไม่ใช่ทรัมป์อย่างเดียวละ แต่ขณะเดียวกันก็เตือนทรัมป์ว่าคุณอย่าไปกดดันเกาหลีเหนือมากนะคุณคิดว่าถ้าคุณไม่ให้เขามีโอกาสที่จะอยู่รอดทางเศรษฐกิจได้กดดันทุกด้านเนี่ยแล้วเขาจะเลิกเนี่ยคิดผิดแน่นอน เขายอมกินหญ้านะเขายอมตายนะพูดง่ายๆ และสู้กับคุณแล้วคุณพร้อมจะแลกกับเขาไหมล่ะ คุณพร้อมจะแลกไหมถ้าสมมติว่าเขามีอาวุธนิวเคลียร์เขายิงใส่คุณคุณยิงใส่เขาเสร็จเขายิงถล่มคุณเนี่ยอเมริกาจะกล้าแลกเหรอครับ ปูตินรู้และปูตินต้องการเตือนอเมริกาเตือนโดนัลด์ทรัมป์และก็เตือนคิมจองอึนพร้อมๆกันไปด้วยแต่ว่า ทางออกเนี่ยสำหรับปูตินก็คือว่าจะต้อง direct dialogue คือจะต้องพูดกันต่อหน้าต่อตาและไม่ใช่แค่สองฝ่าย ไม่ใช่แค่เกาหลีเหนือกับอเมริกาเท่านั้นแต่ว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ก็คงจะหมายถึงหกฝ่ายที่เคยมานั่งโต๊ะและก็เลิกกันไปเพราะว่าเกาหลีเหนือ walk out ไม่เอาด้วยเลยนี่แหละ อเมริกาไปวางเงื่อนไขเอาไว้ค่อนข้างที่จะ บีบรัดเกาหลีเหนือพอสมควรเกาหลีเหนือก็ไม่แคร์เดินล้มโต๊ะไปเลยครับแล้วก็ไม่ได้ประชุมกันอีกเป็นเวลาหลายปีแล้วแหละ คิมจองอึนขึ้นมาปกครองเกาหลีเหนือมาปีที่หกและปีนี้ ท่าทีตลอดเวลาของคิมจองอึนนั้นไม่มีเลยครับที่จะยอมอเมริกาแม้แต่ ก้าวเดียว ฉะนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย จึงน่ากลัวมากครับผมจึงบอกว่าเป็นโอกาสสุดท้ายของการทูต โอกาสสุดท้ายของการทูตแปลว่าถ้าไม่สามารถที่จะหาทางออกทางการทูตได้ณขณะนี้ โอกาสที่จะ ข้ามเส้นไปสู่สงครามนั้นมันสูงขึ้นทุกวัน ฟังจากฝ่ายอเมริกา ทูตสหรัฐประจำสหประชาชาตินิกกี้เฮลี่ แถลงต่อที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงเลยครับว่า บัดนี้เกาหลีเหนือที่ทำอยู่ตอนนี้ทดลองนิวเคลียร์ล่าสุดลูกที่หกนี้เท่ากับเป็นการวอนหาเรื่องสงคราม begging for war beg ในที่นี้คือวอนหาเรื่อง แปลว่า อเมริกากำลังชี้ไปที่เกาหลีเหนือบอกว่าคุณทำอย่างเงี้ยคุณจะให้เราเปิดศึกกับคุณใช่ไหม เราเนี่ยไม่ได้ตามต้องการทำสงครามนะแต่ที่คุณทำอยู่เนี่ย มันนำไปสู่สงครามได้ คำว่า beg for war ในที่นี้หมายความว่าถ้าเกาหลีเหนือทำอะไรมากไปกว่านี้อีกเนี่ยอเมริกาอาจจะต้องทำสงคราม นั่นคือทูตนะครับนักการทูตพูดเพราะปกตินักการทูตเนี่ยจะต้องพูดถึงเรื่องการเจรจา เรื่องการหาทางออกโดยการเจรจาต่อรองปรองดองหาทางที่จะฟังเงื่อนไขแต่ละฝ่ายและต้องมีการก้าวถอยกันคนละก้าว แต่ว่านิกกี้เฮลี่บอกว่าที่มีคนเสนอให้ Double Freeze คือทั้งสองฝ่ายต้องแช่แข็ง แปลว่าเกาหลีเหนือก็หยุดทดลองอาวุธนิวเคลียร์อเมริกาก็ต้องหยุดทดลองซ้อมรบกับเกาหลีใต้และญี่ปุ่น วันนี้นิกกี้เฮลี่ของผู้แทนโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่าเราไม่รู้ แต่ว่านิกกี้เฮลี่บอกว่าใครที่เสนอ Double Freeze คือแช่แข็งทั้งสองฝ่ายนั้นเท่ากับเป็นการดูถูกเราดูถูกอเมริกา ด่าจีนนะครับเพราะจีนเป็นคนเสนอรัสเซียเป็นคนเสนอ Double Freeze Freeze นี่คือแช่แข็งแปลว่าทั้งสองฝ่ายหยุดนิ่งเอาไว้ก่อนหยุดแค่นี้ก่อนอย่าขยับเหมือนที่ขยับที่ผ่านมาเดี๋ยวก็ต่างฝ่ายต่างยั่วยุกันจนกระทั่ง หลีกเลี่ยงสงครามไม่ได้หรอก แต่นิกกี้เฮลี่พูดต่ออย่างนี้ครับ ว่า ประเทศที่เสนอให้แช่แข็งทั้งสองฝ่ายเนี่ยดูถูกเราเพราะว่า เกาหลีเหนือเนี่ยเอาหัวจรวดขีปนาวุธ ไอ ซี บี เอ็ม หัวจรวดขีปนาวุธยิงข้ามชาติมาจ่อที่ทางเรา ประเทศไหนที่เอาอาวุธมาจ่อใส่เราแล้วบอกให้เราต้องหยุดเหมือนกับเขาเนี่ย มันเป็นการดูถูกเรา นี่คือภาษาของทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติ แปลว่าไม่เอา แปลว่าแม้กระทั่งนักการทูตอันดับหนึ่งของอเมริกาในสหประชาชาติยังบอกเลยครับว่าไม่เจรจา ก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วันนิกกี้เฮลี่คนนี้แหละครับที่พูดว่า talking is done การเจรจาจบแล้ว หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ Twitter ขึ้นไปเขียนว่า talking is not the answer การเจรจากับเกาหลีเหนือไม่ใช่คำตอบ ประธานาธิบดีอเมริกาพูดทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติพูดว่าเจรจาเลิกหวังแล้วเนี่ย ทางออกมันคืออะไรล่ะครับ มันก็ร้อนถึงทั้งสีจิ้นผิงและโดนัลด์ทรัมป์เห็นว่าไอ้ยา ถ้าต่างคนต่างซัดกันอย่างนี้แล้วก็มันจะนำไปสู่อะไรใครก็รู้ ผมถึงบอกว่านี่ไงครับโอกาสสุดท้ายของการทูตแล้ว ถ้าในระยะนี้ไปอีก สองสาม วันหรือสัปดาห์นี้ไม่มีการเจรจาไม่ให้โอกาสการทูตเนี่ย น่าหวาดเสียวครับ ว่ามันจะนำไปสู่การ เผชิญหน้าทางทหาร เพราะว่ามีแนวโน้มออกมาอีกแล้วนะครับวันนี้ว่าเกาหลีเหนืออาจจะ กำลังทดลองอะไรใหม่อีกลูกหนึ่ง หลังจากเมื่อสองวันก่อนยิง ที่เขาอ้างว่าเป็นไฮโดรเจนบอม และมีพลังทำลายมหาศาลมากกว่า ระเบิด atomic bomb ที่ลงในฮิโรชิมาและนางาซากิของญี่ปุ่นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองถึงไม่ต่ำกว่าสิบเท่านะครับ แล้ววันนี้รัฐมนตรีกลาโหมญี่ปุ่นก็ออกมาพูดทำนองนั้นว่าถ้าเป็นไปตามที่เกาหลีเหนือกล่าวอ้างเนี่ย มันร้ายแรงกว่า ฮิโรชิมาแน่นอนครับ ญี่ปุ่นก็เริ่มจะหวั่นไหว เกาหลีใต้ก็เริ่มจะบอกว่าต้องคุยกับอเมริกาขอเอาอาวุธร้ายแรงกว่าที่มีอยู่ปัจจุบันจากอเมริกา ตั้งป้อมเตรียมรบกันแล้วใช่ไหมครับถ้าพูดอย่างนี้ ญี่ปุ่นก็ประชุมสภาความมั่นคง เตรียมการเหมือนกันครับว่าในกรณีที่ถึงจุดใกล้สงครามญี่ปุ่นจะต้องป้องกันตัวเองอย่างไร เพราะว่าถึงแม้อเมริกาจะประกาศว่ายังไงยังไงก็จะปกป้องพันธมิตรก็คือญี่ปุ่นเกาหลีใต้ในกรณีที่เกิดสงคราม ญี่ปุ่นเองก็ไม่มั่นใจแล้วครับว่าอเมริกาจะมาเต็มพิกัดแค่ไหนตัวเองต้องป้องกันตัวเองก่อน แปลว่าทุกฝ่ายเตรียมสงครามนะครับไม่ใช่เตรียมเจรจานะครับที่น่าห่วงมากๆคือตรงนี้ รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐพูดว่ายังไง สองวันก่อนเหมือนกันพูดใกล้ๆกับจังหวะเดียวกันกับทูตสหรัฐประจำสหประชาชาตินั่นแหละ บอกว่าถ้าหากเกาหลีเหนือคุกคามสหรัฐหรือพันธมิตรสหรัฐในรูปแบบที่ขู่เอาไว้นั่นก็คือยิงมาที่เกาะกวม ทดลองขีปนาวุธ ไอ ซี บี เอ็ม ข้ามทวีปติดหัวจรวดอาวุธนิวเคลียร์และตอนนี้มีระเบิด ไฮโดรเจนบอมแล้วเนี่ย รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐบอกว่าไม่มีทางเลือกเลยนะอเมริกาต้องจัดการคุณด้วยการตอบโต้อย่างสาสมและอย่างหนักหน่วงรุนแรง ใช้คำว่า overwhelming response response ก็คือตอบโต้ overwhelming นี่ก็คือใหญ่โตมโหฬารดุเดือดรุนแรง นี่คือศัพท์ทั้งรัฐมนตรีกลาโหม ทั้งทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติพูดคำว่าสงครามแล้ว ก็ยังรอแต่รัฐมนตรีต่างประเทศ Rex Tillerson ของสหรัฐซึ่งเงียบมาก ช่วงหลังนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะอะไรเพราะประธานาธิบดีก็พูดถึงสงคราม ทูตซึ่งเป็นลูกน้องตัวเองก็พูดถึงสงครามรัฐมนตรีกลาโหมก็พูดถึงสงคราม แล้วจะให้รัฐมนตรีต่างประเทศพูดอะไรล่ะ นี่แหละครับ คือจุดตายของนโยบายต่างประเทศสหรัฐเมื่อโดนัลด์ทรัมป์บริหารด้วยการใช้ Twitter ข้ามหัวรัฐมนตรีต่างประเทศ ต่อตรงไปถึงทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติให้พูดจาภาษาเดียวกัน โดนัลด์ทรัมป์นี่กำลังใช้วิธีการกดดันคว่ำบาตร แล้วก็บอกว่าประเทศไหนก็ตามแต่ ที่ยังค้าขายกับเกาหลีเหนือ อเมริกาจะลงโทษทุกประเทศ เออ มีคนบอกว่าถ้าอเมริกาทำอย่างนั้นเนี่ย ประเทศที่จะเป็นเหยื่อหรือเจอปัญหาหนักเนี่ยคืออเมริกาเองนั่นแหละ เพราะว่าประเทศต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่ค้าขายกับสหรัฐ ประเทศต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าสหรัฐ ข่มขู่รังแกเพราะจีนนั่นแหละครับจะต้องโดนก่อนเลยเพราะจีนเนี่ยถึงแม้จะทำตาม มติคณะมนตรีความมั่นคงที่ไม่ซื้อ สินค้าบางอย่างจากเกาหลีเหนือเนี่ยอย่างอื่นก็ยังทำอยู่นะครับ จีนก็บอกว่าเราทำตามมติของคณะมนตรีความมั่นคงอย่างเคร่งครัดอเมริกาไม่ต้องเข้ามาแทรกแซงด้วยการมาสั่งลงโทษนักธุรกิจจีนหรือบริษัทจีนที่ค้ากับเกาหลีเหนือเราดูแลของเราเองได้อเมริกาไม่ควรจะข้ามเส้นมาจัดการเรื่องที่เราควรจะจัดการอย่างนี้เท่ากับเป็นการมาแทรกแซงกิจการภายในของเรา จีนก็ยั่วสิครับ นี่คือภาวะตีบตัน ที่ทรัมป์เอง ซึ่งแน่นอนครับไม่มีประสบการณ์ในการบริหารวิกฤตระดับโลกอย่างนี้หรอกครับ และรวมไปถึงรัฐมนตรีหลายคนก็ไม่เคยเจอ และไม่แน่นอนพูดถึงทูต สหรัฐประจำสหประชาชาติคนนี้ก็ใหม่มากครับ เคยเป็นแต่เพียงเป็นผู้ว่าการรัฐ แต่ไม่เคยถึงขั้นที่ต้องมาเจอวิกฤตระดับโลกที่ตัวเองไม่มีประสบการณ์ไม่รู้จักเกาหลีเหนือไม่เข้าใจถึงจิตวิทยาของผู้นำเกาหลีเหนืออย่างที่ ปูตินเขาอ้างว่าเขารู้จักสีจิ้นผิงก็น่าจะรู้จักดีกว่าแต่ตอนนี้อเมริกาก็ไม่ฟัง สีจิ้นผิงหรือปูติน จึงเป็นที่มาของคำประกาศปูตินซึ่งแรง แรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ยิ่งเราเมื่อเห็นว่าบทบาทสหประชาชาตินี่ไม่เกิดผลอะไรเลยเราไม่เห็นบทบาทของ เลขาธิการสหประชาชาติกูเทเรสคนนี้เลย ก็แสดงว่า เราหวังพึ่ง องค์การสหประชาชาติที่ตั้งขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เพื่อการเป็นคนกลางไกลเกลี่ยเจรจาโดยเฉพาะ ไม่ทำหน้าที่ตัวเอง เดี้ยงแล้ว ปล่อยให้อเมริกาเล่นปล่อยให้มหาอำนาจ สองสาม ประเทศ เล่นกันเองพอเล่นกันเองมันก็แน่นอนครับต่างคนต่างก็มีจุดยืนมีผลประโยชน์ของตัวเอง ที่จะต้องปกป้องเอาไว้ ไม่มองข้ามไปว่าถ้าตัวเองยืนหยัดในจุดยืนตัวเองแล้วไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวเนี่ย มันจะเกิดผลร้ายอย่างไรจากนี้ไป ผมจึงบอกครับว่าตอนนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดสำหรับทุกท่านที่ติดตามข่าวสารนะครับ ผมก็จะ ตัดเข้ามานำเอารายละเอียดล่าสุด ที่เกิดขึ้นในกรณีนี้ครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วครับว่ารัสเซียเดินเกมหนักหน่วง จีนจับมือรัสเซียเดิน อัดกดดัน โดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์หันกลับมาบอกให้จีนกดดันเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือยังทดลองขีปนาวุธ ทดลอง อาวุธร้ายแรงมากขึ้นทุกวัน ที่คนกลัวก็คือว่าที่ทดลองล่าสุดเนี่ย มันแสดงถึงความก้าวหน้าของเกาหลีเหนือในการพัฒนาอาวุธร้ายแรงอย่างนี้ อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แปลว่าศักยภาพ แสนยานุภาพของเกาหลีเหนือเนี่ยมาถึงจุดที่เกาหลีเหนือถือว่าเท่าเทียมกับอเมริกาแล้ว ต้องมาเจรจากับข้าพเจ้าในฐานะประเทศเท่าเทียมอย่ามากดดันอย่ามา ข่มขู่บังคับเป็นอันขาด คำถามก็คือว่าคิมจองอึนต้องการอะไร นี่ครับ ว่างๆจะต้องมาวิเคราะห์ตรงนี้วันนี้วิเคราะห์ก่อนว่า ปูตินเนี่ยเมื่อประกาศว่าเกาหลีเหนือยอมกินหญ้า ภาษาไทยก็พูดกันเลยนะครับผมยอมกินผักกินหญ้า แทนที่จะยอมคุณ เมื่อปูตินออกมาพูดแทนเกาหลีเหนือให้ทรัมป์ฟัง ว่าเกาหลีเหนือเหรอ คุณจะไปกดดันเขาลงโทษเขาบีบเขา ให้เลิกพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เหรอ เขายอมกินหญ้า แปลว่าไม่มีกินเขาก็ไม่กลัวคุณ เขาจะเดินหน้าเรื่องนิวเคลียร์เพราะเขารู้สึกไม่มั่นอื่นในฝั่งนี้น่าสนใจมาก ปูตินวิเคราะห์ให้ฟังเลยว่าที่คิมจองอึนทำอย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่ต้องการทำสงครามกับอเมริกา แต่เพราะตัวเองรู้สึกไม่มั่นคง not secure คำว่าไม่มั่นคงก็แปลว่าคิมจองอึนกลัวอยู่ตลอดเวลาว่าอเมริกาจะมาถล่มเขาจะมาเก็บเขาเหมือนกับ ซัดดัมฮุสเซนของอิรัก เหมือนกับกัดดาฟีของลิเบีย ที่อเมริกาไปจัดการไม่ใช่เพียงแค่ไปเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง ส่งทหารเข้าไปยึดเท่านั้นแต่ยัง สังหารผู้นำนั่นก็คือซัดดัมฮุเซนและ ผู้นำของลิเบียก็คือกัดดาฟีด้วย ฉะนั้น ปูตินไม่ได้พูดชัดถึงขนาดนั้นแต่บอกเกาหลีเหนือว่าเห็นไหมอิรักเกิดอะไรขึ้นกับอิรัก คล้ายๆกับว่า <coughs> ปูตินใช้เหตุการณ์อิรักเนี่ยมาขู่ทั้งตัวเกาหลีเหนือและมาปรามโดนัลด์ทรัมป์ด้วยพร้อมๆกันไป ฉะนั้นจึงไม่มีการใช้การทูตละภาษานิ่มนวลภาษาดอกไม้ภาษานาวโนม ไม่มีละ พูดกันตรงๆเปรี้ยงๆหมัดรุ่นๆเลยครับปูตินก็ออกมาหมัดรุ่นๆเลยครับว่าทรัมป์ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปกดดันคิมได้เนี่ยนะคุณลืมซะเถอะ คุณรู้ไหมว่านิสัยอย่างเขาเนี่ย ยอมกินหญ้ามากกว่ายอมคุณ ยอมตายมากกว่ายอมคุณ นี่คือภาวะที่ จีนเองคงไม่ได้พูดชัดขนาดนั้นสีจิ้นผิงซึ่งผมก็เชื่อว่าคุยกับปูตินด้วยภาษาอย่างนี้แหละเวลาอยู่กันสองต่อสอง แต่ว่าสีจิ้นผิงไม่พูด ไม่ใช้ประโยคคำที่มีความหมาย ชัดแรงอย่างปูตินปูตินสันดนิสัยของปูตินนี่ก็จะมีลักษณะที่พูดอะไรเปรี้ยงปร้างออกมาเพราะรู้ว่าทรัมป์เป็นคนอย่างนี้เหมือนกัน ก็แรงมาก็แรงไปต้องพูดจาภาษา ชุดเดียวกันกับทรัมป์ ซึ่งแน่นอนครับ <coughs> มันทำให้ความอ่อนไหวเนี่ยมันยิ่งเพิ่มระดับขึ้นอีกเพราะว่า ถ้าหากเริ่มใช้ภาษา ที่ แรง กร้าว ดุ ไม่ใช่ภาษาการทูตการทูตอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็รักษาศักดิ์ศรีของอีกฝ่ายหนึ่ง การทูตก็แปลว่าอย่างน้อยที่สุดต้องเริ่มด้วยว่าใครจะยอมใครแค่ไหน การทูตก็แปลว่าต้องระงับหยุดยั้งการทำศึกสงครามเลิกใช้การข่มขู่คุกคามปิดประตูคุยกันแล้วยื่นเงื่อนไขซึ่งกันและกัน ส่วนคุณจะรับเงื่อนไขฉันได้แค่กี่ข้อหรือว่าฉันจะรับเงื่อนไขคุณได้กี่ข้อมาคุยกัน คุยกันวันนี้ไม่รู้เรื่องพรุ่งนี้คุยกัน พรุ่งนี้คุยกันไม่รู้เรื่องต่อวันมะรืนนี้ยังคุยกันต่อ เพราะว่ายังไงยังไงต้องหาทางออกทางการทูตได้เพราะถ้าไม่หาทางออกทางการทูตก็แปลว่าต้องไปสู่สงคราม การไปสู่สงคราม มันจะอยู่นอกเหนือการควบคุมของทุกคน แม้กระทั่งคิมเอง แม้กระทั่งโดนัลด์ทรัมป์เองถ้าเกิดศึกสงครามแล้วเนี่ยมันจะพูดกันไม่รู้เรื่องละมันจะไม่อยู่ในฐานะที่จะมานั่งลงแลกเปลี่ยนเงื่อนไข เพราะว่าคนจะตาย ทรัพย์สินจะถูกทำลาย ต่างฝ่ายต่างจะใช้อาวุธร้ายแรงที่สุดที่ตัวเองมีเพราะพอเกิดศึกสงครามต้องชนะอย่างเดียวแพ้ไม่ได้ผู้แพ้สงครามคือผู้ที่ไม่มีอำนาจต่อรองเพราะประวัติศาสตร์ก็สอนทุกคนแหละ เนี่ยครับวันนี้ที่ผมบอกว่าน่าเป็นห่วงก็ตรงนี้แหละครับว่า บรรยากาศ วันสองวันที่ผ่านมาจนถึงนาทีนี้ คือบรรยากาศของการเตรียมทำสงคราม ไม่ใช่บรรยากาศของการเตรียมเจรจาครับ นี่แหละ ที่ผมจึงได้บอกกล่าวกับทุกท่านว่าให้เกาะติด ผมจะเกาะติดอยู่ขอบรั้วของเวทีโลกนี่แหละครับ และจะนำมาเรียบเรียงเล่าขานวิเคราะห์ให้ฟังกันทุกระยะจากนี้ไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ติดตามด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักฐานนะครับทุกประโยคที่ผมพูดนั้นมาจากของจริงครับไม่มีประโยคไหนที่คิดเอาเองตีความเอาเอง ตีความก็จะมาจากประวัติของเรื่องเรื่องนั้นเท่านั้นเอง ฉะนั้นทรัมป์พูดอะไร สีจิ้นผิงพูดอะไร ปูตินพูดอะไร นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ชินโซอาเบะพูดอะไร ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ มูนแจอินพูดอะไรจะนำมาเรียบเรียง ลำดับให้ฟัง เพื่อทุกท่านที่ติดตามข่าวจะได้รู้ว่าณวันนี้ แต่แต่ละฝ่ายกำลังปรับจุดยืนของตัวเองไปสู่อะไร ผมหวังว่าจะเป็นการปรับจุดยืนเพื่อถอยเพื่อนำไปสู่การเจรจา ผมหวังว่าจะไม่ใช่เป็นการปรับจุดยืนเพื่อดันไปข้างหน้าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมถอยก็จะดันมาแล้วก็มาเจอกันตาต่อตาฟันต่อฟันใครจะกระพริบตาก่อนนั้น อันตรายเป็นอย่างยิ่งครับ ลำดับให้ฟังอย่างนี้ทุกท่านติดตาม เข้าใจนะครับ จะได้รู้ว่าตอนนี้น่าเป็นห่วงจริงๆและมีอะไรใหม่ ผมจะนำมา ตัดเข้ามา สุทธิชัย live สดๆทุกท่านจะได้รู้ทัน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นช่วงไหน anywhere anytime ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมแชร์นะครับ แชร์ให้ทุกท่านที่ไม่ได้ดูสดกับเราคืนนี้จะได้ติดตามข่าวเหมือนกันได้ และไปที่ YouTube ด้วยนะครับ YouTube นี่คือช่องสุทธิชัย Live Channel กด subscribe ด้วยครับ เพราะว่าถ้าผมทำสด Live ทั้ง Facebook Live ทั้ง YouTube ทุกท่านที่ติดตามจะได้รับทราบพร้อมๆกันครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ